Traffic Channel TV Online.
สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์ ฮีระรุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม Traffic Channel TV Online หรือสโลแกนใหม่ที่บกเรียกนักข่าวหนีเที่ยวแต่ไม่ได้เที่ยวไปไหนครับ เที่ยวมาหาข่าวที่ดีมีสาระ เดี๋ยวเราไปพบภาพข่าวที่ดีๆ มีสาระวันนี้นะครับ ได้มีกิจกรรมรดน้ำดำหัวนะครับนี่ฮะ กลุ่มบ้านนนทบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชมภาพข่าวแบบเรียลไทม์ ภาพข่าวที่มีสาระดีๆครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ไทรน้อยพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิม เมื่อวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2567 บ้านนนทบุรีจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุและเล่นน้ำสงกรานต์ ซึ่งกิจกรรมเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา
ครับก็วันนี้ กลุ่มบ้านนนท์ของเราก็ได้จัดพิธีนะครับรดน้ำผู้สูงอายุนะครับ ก็ขอบพระคุณผู้สูงอายุทุกท่านนะครับ ที่ร่วมเดินทางมา ทำกิจกรรมด้วยกันนะครับ ก็ไม่คิดว่าผู้สูงอายุจะมากันเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณครับทุกท่านเลยนะครับ ที่มาร่วมกัน ก็กลุ่มบ้านนนท์ของเราก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ทำกิจกรรมดีๆให้กับชาวไทรน้อยของเรานะครับ แล้วก็ขาดตกบกพร่องอะไรก็ ขออภัยด้วยนะครับ ในนามกลุ่มบ้านนนทบุรีของเราก็ ขอ โอกาสนะครับ รับใช้ทุกท่านนะครับ ทุกๆกิจกรรม เลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ท่านนายกนะครับ ได้กล่าวบ้างนะครับครับ
ครับ ท่านสสพลน้ำสูงสุดนะครับ ท่านนายอำเภอนะครับ ท่านพิชาติประธานชาตินะครับ ก็ณที่นี้ก็ น่าปลื้มใจนะครับที่ ประธานบ้านนนท์นะครับได้ จัดกิจกรรมในวันนี้นะครับดูอบอุ่นพื้นน่าชื่นใจนะครับ ก็ มาด้วย ความดีใจทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับกับงานวันนี้ ได้ชื่นใจกันทุกๆคนนะครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ จริงๆน่าพูดคนแรกนะคะเพราะเขาแย่งพูดกันไปหมดแล้ว ค่ะสวัสดีท่านสส นายพิรุณแล้วก็ประธานชาตินะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติมาเรียนมางานในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ พี่ๆน้องๆปู่ย่าตายายทุกท่านที่ให้โอกาสบ้านนนท์ได้รับใช้ได้มีโอกาสได้ ทำกิจกรรมร่วมกัน วันนี้อะค่ะรู้สึกดีใจมากที่ทุกคนให้การต้อนรับบ้านนนท์เป็นอย่างดี รู้สึก ไม่คิดไม่ฝันว่าทุกคนจะมาเยอะเป็นขนาดนี้ เรื่องใน ใช่300คน เรื่องในโอกาสปีใหม่ไทยเตยขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขตลอดปีและตลอดไป และพวกเราทีมงานบ้านนนทบุรี ขอให้คำมั่นสัญญาว่า จะ มุ่งมั่นทำเพื่อไทรน้อย ให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชื่อนะครับพวกเราเชื่อ ท่านรองครับ
คนสุดท้ายก็จะ
คิดให้ดีนะครับว่าโดนแย่งกันไปหมดแล้วนะ ขอคืนใช่ไหมครับ ขอคืนครับ จะไปแย่งทำพิธีกับผมแล้ว
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีนะคะ ท่านสสพลนัทศรีสุดนะคะสสท่านสสชุดที่ 25 นะคะ และท่านดร สิทธิศักดิ์เจียวพงศ์พิพัฒน์นะคะอดีตเลขาธิการวุฒิ เลขาธิการกรรมาธิการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภา และท่านพิรุณวิมลอักษรนะคะ อดีตนายอำเภอไทรน้อยของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ ดิฉันเองหนูขอใช้คำว่าหนูแล้วกันนะคะ หนูรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ ท่านผู้ใหญ่ ทุกๆท่าน แล้วก็พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านในตำบลไทรน้อยของเราทั้ง 11 หมู่ ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรม ให้เกียรติสละเวลามาร่วมกิจกรรมกับบ้านนนทบุรีของเราในครั้งนี้ ครั้งนี้บ้านนนทบุรีจัด กิจกรรมมหาสงกรานต์เป็นปีที่2ของบ้านนนทบุรีของเรา ซึ่งปีนี้ก็ใหญ่กว่าปีที่ผ่านมานะคะ นั่นคือเจตจำนงของท่านประธาน และผู้บริหารบ้านนนท์และคณะทำงานทุกท่าน ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะทำกิจการงานใด ๆ ก็แล้วแต่ในตำบลไทรน้อยของเราเพื่อพี่น้องประชาชน ให้มีความเจริญก้าวหน้า แล้วมีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆปีในทุกๆกิจกรรมนะคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้หนูขอเป็นตัวแทนของท่านประธาน ของคณะผู้บริหารและของสมาชิกบ้านนนทบุรีทุกๆท่าน รวมทั้งขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่สละเวลาและให้เกียรติมาในงานวันนี้ พร้อมทั้ง คณะแม่ครัวนะคะ กิจการงานต่างๆ จะสำเร็จลุล่วงไปไม่ได้ ถ้าขาดความร่วมมือจากทุกๆฝ่าย
นี่ผมอาจจะมาในฐานะแขกแต่ปีหน้าผมก็คงมาในฐานะผู้สูงอายุเช่นกันครับ เพราะว่าเข้า60แล้ว ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณประธานฟิล์มนะฮะซึ่งท่านก็ มีจิตที่จะดูแลแล้วก็คุณเตยตัวนายกผมชายแล้วก็นายกฟุกเลยเนาะเรียกก่อนเลย ซึ่งท่านก็มีจิตที่จะพัฒนาไทรน้อยของเราดังที่สโลแกนท่านว่า ไทรน้อยพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิมนะฮะก็ขอให้คำนี้ติดตาตรึงใจพวกเราในเขตนะฮะผมเชื่อได้ว่าศักยภาพที่ผ่านมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ ผมว่าฝ่ายตรงข้ามก็สะดุ้งพอสมควรนะฮะเพราะว่ามวลชนดีมากโดยเฉพาะผู้นำทั้งหมดที่อยู่วันนี้นะฮะ ก็วันนี้เป็นวันที่ จัดให้มีวิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะก็ขอให้กิจกรรมวันนี้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านมากนะครับแกนนำของบ้านนนทบุรีทุกท่าน นะครับ เราไม่มีอื่นไกลครับเราชาวบ้านนนทบุรี ไทรน้อยพรุ่งนี้ อีกทีนึงไทรน้อยพรุ่งนี้ ขอเสียงตบมือให้ตัวเองหน่อยครับผม
กลุ่มบ้านนนทบุรีได้เล็งเห็นถึงศิลปวัฒนธรรมอันเก่าแก่ จึงได้จัดให้มีการแสดงฉ่อยของนักศึกษาไปพบกับภาพข่าวครับ
ว่าท่านก็ได้เป็นงูกันแล้วเรื่องราว แล้วไหว้ องค์อริยเม นี่หนูจะบอกเลยนะเนี่ยหนูมองไกลๆเนี่ยอุ้ย
ยังไงอ่ะ
คนที่นี่คนหน้าตาดีแบบนี้มาก่อนเลย
ยัง โอ้โห หน้าตาดี
ที่เนี่ยที่บ้านนนทบุรีเนี่ยหน้าตาดีที่สุดที่เคยเล่นมาเลย
ดีที่สุดแล้วยังไง
รู้ไหม บ้านฉันเรียกว่าไง
ฮะ
แกเนี่ยหว่านพืชหวังผล
โอ้โห นี่
ชมเดี๋ยว
นอกจากหน้าตาดีแล้วนี่ใจดีด้วย
ชมขนาดนี้ไม่มีแค่20หรอคะ
ยังไง นี่เขาใจดีนี่
และเป็นทีเด็ดของงาน การแสดงรำวงของผู้สูงอายุ ไปชมระดับฝีมือของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายกันครับ
อันนี้แค่ชิมลางนะ ยังไม่ได้เต็มที่นะครับเนี่ย
เป็นยังไงกันละทิศสู้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ไหม ตอนนี้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ได้หยุดพักสักครู่หนึ่งเพื่อที่จะให้ลูกๆหลานๆได้รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเดินสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืน จนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้น
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยครับ ได้เวลาแห่งความสนุกสนานเพลิดเพลิน ไปกับวงดนตรีวงใหญ่ ไปพบกับภาพข่าวครับ ตบท้ายด้วยกิจกรรมทางน้ำสไลเดอร์ และปาร์ตี้บ่อโฟม สุดชุ่มฉ่ำฟรีตลอดงานณบ้านเลขที่ 99/9 ซอยวัดไซน้อย ตำบลไซน้อย อำเภอไซน้อย จังหวัดนนทบุรี จัดโดยกลุ่ม บ้านนนทบุรี
Traffic Channel TV Online.